สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะหลังจากประกาศผล
กสพท
กสพท แล้วเป็นไงบ้างคือโทรศัพท์ไม่อะ เต็ม
ของหนู Facebook ฟีดกระจายเลย
ร้องไห้กระจาย แต่ว่าที่วันนี้เนี่ยเราได้เชิญน้องบุ้งมาครับพี่วิเวียน น้องบุ้งเนี่ยเป็นที่หนึ่งของทันตะ ต้องบอก insight เลยคือตอนบุ้งเนี่ย
insight เลย
เข้าสอบเข้าเตรียมได้ที่หนึ่งเตรียมนะครับ
อื
แล้วคนที่ได้ที่หนึ่งเตรียมเนี่ยตอนเลือกอ่ากสพทสอบเข้าหมอ
ม
เลือกทันตะจุฬาอันดับหนึ่งเรามีเหตุผลอะไร ในการเลือก
ใช่ อยากรู้มากเลยอ่ะ
เออ
อ๋อก็ที่เลือกทันตะเป็นเพราะว่าจริงๆผมก็มีความฝันอยู่เหมือนกันแต่ว่าความฝันผมมันไม่ได้เป็นอยากเป็นหมอเหมือนกับชาวบ้านนะฮะ
อ๋อ
คือจริงๆผมค่อนข้างอยากเป็นอะไรที่แบบเป็นเจ้านายตัวเองเป็นผู้ประกอบการของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็น guideline
แล้วก็ถ้าเราเป็นทันตะเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปถึงจุดๆนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้นี่จริง
ชัดเจนมาก
อันนี้จริงเลยนะคะน้องเพราะว่าหมอเนี่ยโอกาสเปิดคลินิกเนี่ยยากมากเลยพี่
โอกาสเปิดโรงพยาบาล
โรงพยาบาลหรือคลินิกไม่ต้องโรงพยาบาลค่ะพี่โหน่งแค่คลินิกก็ยากแล้ว
ก็ยากแล้ว
นะฮะแต่ถ้าทันตะเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดคลินิกง่ายกว่า
พูดได้ว่าต้องชื่นชมแทนคุณพ่อคุณแม่ แทนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ที่น้องที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยมีแนวคิดที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ชัดเจน
ใช่
โอ้แล้วช่วงเวลาอันคุกรุ่นแบบนี้เนี่ยคนก็กำลังเสียใจพี่วิเวียนว่าอาจจะยังพลาด ดูน้องม ห้าเขากลัวมากเลยนะ โห อยากได้หมอจุฬาต้องเจ็ดสิบสี่
อ่าใช่ปีนี้
ทันตะจุฬาบุ้งได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
เออแปดสิบสอง
แปดสิบสอง อย่างนี้ต้องขอเจาะ ขอเจาะเคล็ดลับ แล้วก็เจาะวิธีคิดในการเตรียมตัวสอบ
หลังจากพี่ถามตรงประเด็นเลยนะคะ
ค่ะ
อ่านหนังสือเยอะไหมคะอ่านประมาณเท่าไหร่
อ่า
จะได้เป็น guideline ให้ให้รุ่นน้องแบบเห็นว่าต้องอ่านประมาณเนี้ย
ก็จริงๆผมเป็นคนอ่านหนังสือค่อนข้างใช้เวลาน้อยถ้าเทียบกับชาวบ้านอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ก็วันหนึ่งก็อ่านประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้
อ่านวันชั่วโมงหนึ่งต่อวันใช่ไหมคะ
มาอีกแล้วที่หนึ่งอ่านน้อย
อ่านเออน้องฟังดีนะคะฟังเหมือนจะน้อยนะคะวันละชั่วโมงทุกวันไหมลูก
ก็ทุกวันฮะทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวัน
<laughs> แต่พวกเราเวลาอ่านเยอะพวกเราคืออะไรคะ สามวันก่อนสอบห้าวันก่อนสอบเจ็ดวันก่อนสอบนะคะน้องหลายคนชอบบอกพี่ว่าพี่คะอ่านสื่อไม่ทันแล้วค่ะเนี่ยหนูอ่านตั้งเดือนหนึ่งก่อนสอบ แล้วอ่านวันละกี่ชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงค่ะเดือนหนึ่งก่อนสอบมันมันต่างกันเยอะมากนะการอ่านทุกวัน
อันนั้นน่ะเป็นทฤษฎีเต่าแต่เต่าขี้เกียจ เต่าขี้เกียจ
<laughs> ไม่ไม่ค่ะก็เห็นนะคะว่าพี่เขาก็ไม่ได้อ่านน้อยนะความเห็นพี่ก็ไม่ได้น้อยนะสำหรับว่าทุกวันหนึ่งเดือนก่อนสอบแล้ว
ซึ่งซึ่งแปลว่าคุณภาพการอ่านต้องสูง
ใช่
อืมเรามีวิธีคิดในการอ่านหนังสือไงบ้างอะ
ก็ปกติเวลาที่ผมจะแบ่งเวลาอ่านหนังสือใช่ไหมฮะผมจะเหมือนกับว่าล็อกเวลาไว้เลย
ล็อกเวลา
ก็
อ่
เลย
คือทุกวันหลังจากกินข้าวอาบน้ำเสร็จก็เวลานี้อ่านหนังสือเลยฮะ
า
ก็ไอ้ช่วงเวลาเนี้ยเราจะใช้ให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือโทรศัพท์อะไรเราก็ไว้นอกห้องอะไรเงี้ย
ไว้นอกห้อง
คอมก็แบบไม่เปิด Facebook ไม่เอาอะไรเงี้ยมัน
มันคือไม่ไม่ให้กวนอ่า
รบกวนสมาธิอะไรเงี้ย
สมาธิอยู่กับเรื่องเดียวเลย
คือใช้เวลาคุ้มค่าอารมณ์แบบใครหนึ่งใครนะพี่แท็กพี่แท็กที่ไม่ได้มาวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไง
โฟกัส
โฟกัส
อ่า อารมณ์โฟกัสอ่าได้ได้อยู่นะคะเออดีนะอันนี้เป็นความคิดดีคืออ่านไม่เยอะแต่ขอให้โฟกัสถูกไหม
พลังในช่วงอ่านต้องชัดเจนว่าอยู่กับเรื่องนั้นอย่างเดียว
ชั่วโมง อืม
แล้ววิธีอ่านวิธีอ่านตลอดสามปี
ก็ปกติเออก่อนจะอ่านอะไรนี่ปกติผมจะวางเป้าหมายไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าแบบ สมมุติอย่างตอนมหนึ่งเราจะเข้าเตรียมผมก็วางไว้ตั้งแต่มหนึ่งเลยว่าเนี่ยมสามเดี๋ยวมันจะต้องสอบเตรียมแล้ว ปีไหนเราต้องอ่านอะไรบ้างจบแบบประมาณไหนอะไรอย่างงี้วางแผนไว้ก่อน
วางแผนล่วงหน้านานเหมือนกันนะ
ใช่ครับเพราะว่าวางแผนล่วงหน้านานๆมันดียังไงก็คือ
วางแผนนั่นน่ะ
เราจะไม่เหนื่อยตอนที่เราเอาไปทำจริงๆอะฮะเพราะว่าเรากระจายเกลี่ยทุกอย่างให้มันแบบใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดอยู่แล้ว
อ่า แล้วแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมสมมติตอนช่วงช่วงสอบอ่ะมีการปรับเพิ่มเวลาการอ่านในช่วงใกล้สอบ
ช่วงใกล้สอบส่วนใหญ่ ผมจะวางแผนให้แบบอ่านจบหมดแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อ่านจบหมดแล้วคือคือใกล้สอบจบแล้ว
อืม
ต้องจบแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ทวนอีกรอบหนึ่ง
เออส่วนใหญ่จะมานั่งตะลุยโจทย์อะไรเงี้ยครับ
ตะลุยโจทย์แล้ว
แล้วก็แบบ ติวกับเพื่อน
โอ้
ที่ผมคิดว่าติวกับเพื่อนมันดีตรงที่ว่า เราผลัดกันสอนอะไรเงี้ยครับเรื่องที่เราถนัดเราก็สอนเพื่อนเรื่องที่เราไม่ถนัดก็ให้เพื่อนสอน
ผัดกันสอน
แล้วอันเนี้ยเราจะได้พัฒนาตัวเองด้วยคืออย่าคิดว่าเวลาเราสอนเพื่อนอ่ะเราเสียเวลาอ่านหนังสือของตัวเองไปสอนชาวบ้านแต่คือมันเราได้ทวนที่เราเรียนไปด้วยฮะเนื้อหาแล้วก็เราต้องเข้าใจจริงๆเราถึงจะสอนชาวบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาเจอเจอกันเนี่ยบูมก็เล่าให้ฟังว่าหูช่วงม
อ่ะ
หก ก็ไม่ได้พร้อมทั้งหมด
อ๋อครับ
เพราะมันมีบางช่วงที่เราอาจจะต้องแบ่งไปสอบทุนแบ่งไปทำนั่นทำนี่
อ๋อ
อ่าแล้วช่วงที่มาเตรียมกสพทเนี่ยได้เตรียมใช้เวลาเยอะมะ ก่อนจะมาสอบหมอ
ก็ ถ้าของกสพทเพียวๆจริงๆก็ไม่ได้เยอะครับ
ไม่ได้เยอะ
เทียบเทียบกับชาวบ้านถือว่าน้อย
ถือว่าน้อยเตรียมกี่เดือนครับก่อนสอบ
ก็กสพทจริงๆเตรียมสองเดือนครับ
สองเดือน
สองเดือนเอาเลยเว้ยไอ้พวกบ่นว่าอ่านหนังสือไม่ทันเออเพราะมันต้องวิ่งมาโฟกัสที่ข้อสอบที่เราต้องฝึกใช่ป่ะซึ่งก่อนหน้านั้นไม่ค่อยได้แตะเลยเหรอ
โอ้ย เจ๋งมากเลยอ่ะ
ก็ก่อนหน้านั้นไม่ได้แตะข้อสอบเลยกสพท
ไม่ได้แตะข้อสอบเลย
ไม่ได้ข้อสอบกสพทเลยแต่อ่านอ่านเนื้อหาอยู่
ใช่ครับ
อ่
อ่านเนื้อหาอ
อ่าน
าพอมีพื้นฐาน
ยู่แต่ว่าพอสองเดือนแล้วเนี่ยคือมาโฟกัสข้อสอบกสพทละ ตอนนั้นแบ่งไงสองเดือนแบ่งไงให้กับวิชาไหนบ้างเวทน้ำหนักคือกระจายน้ำหนักพี่หน่อย
อืมตอนนั้นของผม มันสองเดือนมันจะมีแปดสัปดาห์ใช่ไหมฮะแล้วเรามีเจ็ดวิชา
แปดสัปดาห์อ่าแปดสัปดาห์ เจ็ดวิชาอ่า
ก็ผมก็วิชาละสัปดาห์อะไรเงี้ยครับ
วิชาละสัปดาห์เลย
โอ้โห
แล้วก็ พยายามตั้งเป้าหมายว่าแบบ
วิชาละสัปดาห์
เออสัปดาห์หนึ่งมันมีเจ็ดวันเราพยายามอ่านหรือทวนอะไรให้หมดภายในห้าวัน
ห้าวัน
แล้วก็สองวันก็ไปติวกับเพื่อน
ทำข้อสอบ อ๋อไปติดกับเครื่อง
ก็คืออันไหนที่เราแบบสงสัยหรืออะไรก็อธิบายให้มันเข้าใจอีกทีฮะ
และในตอนตอนตอนห้าวันนี่คืออ่านไปด้วยแล้วก็ทำข้อสอบไปด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ข้อสอบคสวทใช่ปะ
ครับ
เออถามหนึ่งตอนนั้นน่ะตอนนั้นพี่ถามไอเดียบุ๊กนิดนึงคือตอนนั้นน่ะคุณใหญ่พี่อ่ะพี่จะเวท การอ่านอ่ะตามเปอร์เซ็นต์ของการน้ำหนักที่ไม่เท่ากันเช่นเลขอังกฤษออกเยอะใช้ชั่วโมงเยอะหน่อยไทยสังคมออกน้อยชั่วโมงน้อยหน่อย บุ๊กนั้นบุ๊กบุ๊กสนใจเรียนไม่ได้คิดขนาดนั้น
อ๋อของผมก็อันนี้หนึ่งสัปดาห์คือคร่าวๆครับแต่ว่าไอ้วิชาที่ออกน้อยอะไรเงี้ยฮะ
คร่าวๆใช่ไหม อ่าวิชาที่เบรกน้ำหนักน้อย
ก็เราก็จะจบก่อน
ก็จบก่อนอ๋อ
อ๋อ
คือเรากะคร่าวๆไว้
มีถ่วงน้ำหนักไปในตัวด้วย
ถ่วงน้ำหนักไปในตัวว่าอ๋อนี่คือแบบบริหารดี
คิดเป็นระบบมากเลยนะ
ตอนตอนอ่านใช่ไหมชุดแบ่งแบ่งอาทิตย์ละอาทิตย์ละวิชา
อืม
อ่านทำข้อสอบ ตอนนั้นน่ะเราก็หาข้อสอบเก่าถูกไหมคะ
ครับ
ข้อสอบเก่าที่ไปเรียนถามจริงว่าข้อสอบทั้งหมดได้มาจากไหน ตอนนั้นตอนนั้นได้ข้อสอบเก่าคือเอาปัญหาของน้องส่วนใหญ่เนื้อหาไม่กังวลหรอกตัวข้อสอบย้อนหลังอะเราหามายังไงพอบอกเคล็ดลับ
อ๋ออันนี้ ต้องขอบคุณ
ให้รุ่นน้องไหม
เรื่องของโรงเรียนเลยฮะ
โรงเรียนเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือผมอยู่โรงเรียนเตรียมใช่ไหมฮะ
อ่าเตรียมเตรียมจะ
แล้วก็แบบเวลาพวกคือก็ต้องเข้าใจว่าแบบเพื่อนในโรงเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างทุ่มเทกับพวกการสอบอะไรพวกนี้
อ่า
เป็นศูนย์กลางของแหล่งข้อมูลนะ
อ่าครับแล้วก็
อ่าเขาก็แชร์
ใช่
ส่วนใหญ่ผมก็ได้มาจากเพื่อนฮะก็เหมือนที่บอกเราแชร์ใช่
กัน อ๋อแชร์กันข้อสอบเก่าถึงปีล่าสุดเลยใช่ไหม
เออครับถึง
ถึงปีล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
สำคัญไหมข้อสอบนั้นถ้าเกิดสมมติถ้าไม่ได้ทำมีผลกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะไหมในความเห็นเราที่ผ่านมาแล้ว
ก็จริงๆถ้าไม่ทำถ้าเราเตรียมตัวมาดีต่อให้ไม่ทำข้อสอบก็ได้นะฮะ
จริงเหรอในความเห็นเราคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับแต่ว่า เราทำข้อสอบเก่ามันดียังไงก็คือมันย่นเวลาเราอะ
ย่นเวลา
อืม
ก็คือถ้าเราทำข้อสอบเก่าเราก็จะรู้แนวข้อสอบ ว่ามันออกประมาณไหนคือถ้าสมมุติเราทำข้อสอบเก่าเนี่ยเราจะพอเข้าใจว่าไอ้คนออกข้อสอบเนี่ยเราเขาต้องการ test อะไรเราเขาอยากให้เรารู้อะไรบ้าง ถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรเราก็สามารถทุ่มเทให้ลงล็อกตรงนั้นไปได้เลยครับ
โอ้โห คมมากเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยบุ้งเบื้องหลังเล่าให้ฟังต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะเพราะว่าพื้นฐานของทางบ้านคุณพ่อคุณแม่คือต้องสู้ชีวิตมาตลอดแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยสนับสนุนเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกอย่าง
มาก
แล้วก็สอนให้น้องเนี่ยเอ่อประหยัดในการใช้ชีวิต เอ่อคิดตลอดแม้กระทั่งเสื้อตัวหนึ่งจะต้องซื้อหรือไม่ซื้อแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการศึกษาก็จะเต็มที่กับมัน เนี่ยอันเนี้ยน่าชื่นชมมากเลยนะครับคือคุณพ่อคุณแม่ เอ่อสอนมาดีนะสอนมาดีแล้วทำให้น้องเนี่ยแกร่งมาจากข้างในแต่เป็นการแกร่งที่ไม่ได้บีบคั้นแล้วก็เครียดอ่ะ เออดูสบายๆเท่าที่พี่ดูนะ อืม
อันนี้นี่คือดีเลยนะสอนแบบดีเลยอ่ะต้องขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะว่า
ครับ อืม
สอนให้แบบเป็นคนที่โตอ่ะคือพี่ฟังแล้วรู้สึกว่าโตอ่ะโตกว่าเด็กในวัยเดียวกันดูเข้าใจโลกดูแบบมีความมุ่งมั่น
อืม อืม เปลี่ยนทัศนคติได้แล้วนะครับว่าที่หนึ่งเนี่ยต้องเป็นเนิร์ดแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยอยากให้ อยากชื่นชมแทนโรงเรียนเตรียมกับน้องกับพี่วิเวียนด้วยนะก็คือทัศนคติที่ว่าเด็กเตรียมเนี่ยจะกักกันไม่ช่วยเหลือกันเมื่อกี้น้องพูดมาเนี่ย
ใช่ ไม่มีแล้วนะ
อ๋ออันนี้ไม่จริงเลยครับไม่มีครับ
ไม่จริงเลยนะ
ไม่กักครับไม่กัก
ไม่จริงเลยนะเปลี่ยนทัศนคติต่อโรงเรียนเตรียมได้ด้วย
โรงเรียนเตรียมดีมากค่ะอันนี้ขอชื่นชมจากใจเลยนะคะ
นะครับ เอ่อ ช่วยกันนะครับ อืม
จบมาก็ดี ดิฉันจบมาเองกับมือไม่ใช่
<laughs> จบให้กับมือ
<laughs> ไม่ไม่ดิฉันชอบชอบแล้วพี่ก็รักโรงเรียนนี้พี่ก็รักพี่ก็รักนะคะ
อ่า ดีมากดีมากเลยก็เอ่อ
อ๋อมีประเด็นพี่โหน่งเมื่อกี้เรื่องใช้ชีวิตใช้ชีวิตเออ
สุดท้ายแล้วกัน เป็นสุดท้ายเลยคือพี่เองแม่งก็พวกบ้าปรัชญาไงพี่อยากรู้ว่าแบบถ้าน้องน้องบุ้งอะสรุปผลึกความคิด
อ่า
ว่าเรามีปรัชญาในการใช้ชีวิตยังไง เออบุ้งเล่าแบบเล่าออกมาจากใจเลยนะไม่ต้องไม่ต้องใช้คำที่สวยงามก็ได้แต่ขอให้กลั่นจากใจบุ้งคิดยังไงกับสิ่งที่เราคิดต่อชีวิต หรือว่า
ก็จริงๆการใช้ชีวิตเออผมว่า
ปรัชญาเรา
ผมเห็นด้วยกับไอ้คำสอนของศาสนาพุทธว่า
อืม
เราควรเดินทางสายกลาง
ทางสายกลาง
ก็คือไม่ตึงไปไม่หย่อนไป
อ่า
ก็จริงๆผมว่าสองอย่างนี้ ถ้ามันไปอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็ไม่มีความสุข
อืม
ก็คือถ้าเครียดเกินไปอย่างเงี้ยแบบเรียนเกิดเยอะเกินไปไม่ผ่อนคลายเลยเราก็จะเกิดแบบสะสมความเครียดมันก็ไม่ดีกับสุขภาพจิตเราอีก แต่ว่าถ้าเราแบบตามใจเราไปอย่างเดียวเลยอะ
อ่า
ไม่สนเรื่องแบบเฮ้ยการเรียนเป็นยังไงเอ้ยใช้เงินเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกอย่างตามกิเลสเราไปหมด
อ่า
คือเรามีความสุขระยะสั้นแต่ว่าระยะยาวเราจะมีความสุขจริงๆหรอ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบเนี้ยชีวิตแบบนี้ต่อไป อีกระยะสั้นๆเพียงไม่นานในอนาคตเนี่ยชีวิตเราก็คงแบบไม่มีพวก เงินหรือว่าเวลาอะไรให้มาใช้เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็สุดท้ายสมาร์ทก็ขอชื่นชมเนาะว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะได้ที่หนึ่งทันตะจุฬาแล้วนะคะก็พี่ว่าน้องมีความฝันที่ชัดเจนมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วนะคะขอให้น้องประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะขอน้องประสบความสำเร็จเลยแล้วก็ขอให้ถึงเป้าหมายในเร็ววันนะคะตั้งใจเรียนเป็นทันตแพทย์ที่ดีนะคะเอามาช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ทำตามความฝันผู้ประกอบการให้สำเร็จนะคะแล้วก็พี่หวังว่าน้องในคลิปเนี้ยนะคะจะได้เอาผลึกนะคะสิ่งดีๆจากพี่บุ้งเนี่ยเก็บกลับไปไปพัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็ติดหมอติดทันตะกันทุกๆคนเลยติดเภสัชกันในดีทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะ นะก็ฝากไว้เท่านี้กันละกัน
ในตามฝันทุกคนนะครับครับขอบคุณนะครับน้องบุ๋ม
นะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากพี่เวียนครับโอ้พิธีกรรับเชิญพิเศษนะครับแล้วก็วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยนะคะ
ผมเห็นด้วยกับไอ้คำสอนของศาสนาพุทธว่าเราควรเดินทางสายกลาง
ทางสายกลาง
ก็คือไม่ตึงไปไม่หย่อนไป ก็จริงๆผมว่าสองอย่างนี้ ถ้ามันไปอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็ไม่มีความสุข ก็คือถ้าเครียดเกินไปเงี้ยแบบเรียนเกินเยอะเกินไปไม่ผ่อนคลายเลยเราก็จะเกิดแบบสะสมความเครียดมันก็ไม่ดีกับสุขภาพจิตเราอีก แต่ว่าถ้าเราแบบตามใจเราไปอย่างเดียวเลยอะไม่สนเรื่องแบบเฮ้ยการเรียนเป็นยังไงเอ้ยใช้เงินเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกอย่างตามกิเลสเราไปหมด คือเรามีความสุขระยะสั้นแต่ว่าระยะยาวเราจะมีความสุขจริงๆหรอ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบเนี้ยชีวิตแบบนี้ต่อไป อีกระยะสั้นๆเพียงไม่นานในอนาคตเนี่ยชีวิตเราก็คงแบบไม่มีพวก เงินหรือว่าเวลาอะไรให้มาใช้เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับ